แม่แพมไม่เรียกสินสอดพี่หมี พร้อมเลี้ยงหลานสินสอดไม่ใช่เรื่องสำคัญ แม่แพมถูกใจพี่หมีดูแลแพนเค้กอย่างดีสม่ำเสมอ ลูกสาวทำอาหารไม่เป็นก็ทำกับข้าวให้ล้างจานให้ แย้มพร้อมเลี้ยงหลาน จากกรณีแพนเค้กเขมนิจที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่ากำลังหาฤกษ์เพื่อเตรียมแต่งกับพี่หมี หลังคบหาดูใจกันมายาวนานนับสิบปี ล่าสุดแม่แพมนวลนง คุณแม่ของแพนเค้กเผยว่าเรื่องฤกษ์ได้ยกให้ทางบ้านพี่หมีเป็นคนจัดการ แต่ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ ก็ยังฟันธงอะไรไม่ได้ ส่วนทางครอบครัวตนเองก็พร้อมตลอดอยู่แล้ว ถ้าทุกอย่างอำนวยก็พร้อมแต่งเลย แม่ก็เห็นว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว และตอนนี้ทั้งคู่ก็เรียนจบด็อกเตอร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนเรื่องสินสอดแม่แพมบอกว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยพี่หมีก็ดูแลครอบครัวมาตลอด เรื่องสินสอดจึงไม่ใช่เรื่องสำคัญ ดูแลกันอย่างดีสำคัญที่สุด พ่อแม่พร้อมสนับสนุนส่งกำลังใจ นอกจากนี้แม่แพมยังออกปากชื่นชมว่า พี่หมีเป็นคนที่น่ารักมาก และยังดูแลลูกสาวแทนแม่ได้ สบายใจได้เลย แพนทำอาหารไม่เป็นก็ทำกับข้าวให้ ทานข้าวตรงไหนพี่หมีก็ล้างจานให้ แพนไม่ต้อง พี่หมีทำกับข้าวให้ แพนก็จัดโต๊ะให้ ทำหน้าที่ชดเชยกันได้ดีแม่แพมบอกว่าได้สอนวิธีแม่บ้านแบบเบสิกให้แพน แต่โดยรวมเมื่อเขาอยู่ร่วมกันเขาต้องตกลงกันเองพี่หมีมีความเป็นพ่อบ้านเขาได้หมด ออกนอกบ้านเขาก็เป็นแบบนี้ พี่หมีน่ารัก เขารักกันต่อเนื่องยาวนาน เขาก็ดูแลลูกเราได้สบายใจไม่รู้สึกห่วง ถามว่าอยากมีหลานยายไหม แม่แพมบอกว่า เขาคงต้องคุยกันว่าจะมีหรือไม่มี ถ้าเขาพร้อมมี ตนเองก็พร้อมช่วยเลี้ยง แต่ถ้าเขาตัดสินใจไม่ได้ ไม่มีก็ไม่เป็นไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทีมงานของเรานำมาฝากให้รับชมกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ